วันนี้เราขายได้หมื่นวันนี้เราขายได้หมื่นวันนี้เราขายได้หมื่น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเมคเอาวันวันนี้ขายได้ห้าหมื่น
นางได้กินหมา
ก็ก็เลยต้องแบบขยายขยาย ตอนแรกไม่ใช่มีนี่ตอนแรกไม่มีอะไรเลย มาถึงว่าไม่ใช่มีอะไรเลยมีตู้อยู่สองใบสามใบ ดีเจอินอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย แต่เข้า ไม่มีโต๊ะนะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าทับแปดเจ็ดค่ะ ใช่
ด้วยชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
น้องอายค่ะ
อายุกี่ปีครับ
อ่ายี่สิบสาม
ยี่สิบสามปีอยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
นางเซียนนะเอาจริงเซียนนะ
แล้วมีผู้เสียหายคนอื่นไหม
โอ้มีในกลุ่มหนูเป็นประมาณสิบคน
สิบคน
อือคนละเป็นแสน
ดาราวดีทำนะ
ไปเอง
เคลียร์มา
สี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้า แต่คนอื่นไม่รู้ว่าเคลียร์ไหมเอาเอาของหนูก่อนคือไม่เคลียร์เคลียร์มาแค่นั้นหลังจากนั้นก็บ่ายเบี่ยงค่ะ ไม่ไอ้นั้น
แจ้งความครับ อันนี้คือมันไม่ใช่แล้วมัน
ปกติอะหนูสั่งของกับเขาอยู่แล้ว สั่งมาไม่ถึงปีหรอก แต่ว่าถ้าถามว่าสั่งบ่อยไหมสั่งบ่อย สั่งบ่อยค่ะ เหมือนนางแบบแรกๆอ่ะ ไม่ต้องโอนของไม่ต้องโอนก่อนนะน้องนะ เดี๋ยวพี่ส่งไปให้เลยของถึงเดี๋ยวโอน หนูก็โอนไวหนูโอนไวอยู่แล้ว พอของมาหนูก็โอน แล้วแต่หลังจากนั้นเราก็สั่งของมาตลอด สั่งของมาขายเนี่ยค่ะ ตลอดอย่างเงี้ย มาขายตลอด แล้วพอต้นอ่าต้นเดือนกันยา หลังจากนั้นนางก็ เริ่มที่จะไม่ส่งของ โอนเงินแล้วอะไรแล้วเป็นอาทิตย์ก็ไม่ส่งของไม่จัดส่งของ แล้วก็เลยมารู้จากเพื่อน เพื่อนเพื่อนเหมือนกันอะอยู่หาดใหญ่แล้วก็มีอยู่ตรังด้วย โดนเหมือนกัน ก็เลยรู้ว่าอ๋อแสดงว่าเป็นอย่างนี้ แล้วก็เลยไม่รอเราไม่พูดเราไม่รอเราก็เลยไปแจ้งความก่อน ไปอายัดก่อนเลย อายัดแล้วตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่พูดไม่อะไรกับนางแล้วนะไม่พูดแล้วก็คือเดินเหมือนเราก็เดินเดินเร็วกว่านางสักก้าวอ่ะ เออหนูก็น่าจะมีอยู่แหละในนั้นอะในไทยพาณิชย์อะไปไปอายัดแล้ว หลังจากนั้นก็ดำเนินแจ้งความนะคะ พอ
แล้วตำรวจก็บอกว่า
มีกระแสออกมา
ให้ให้ช่วยไกล่เกลี่ยเขาก็ได้ ให้ช่วยแบบว่าเออเผื่อเผื่อเขาจะไกล่เกลี่ยคืน
อืม
เสร็จสักพักโอเคไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยได้ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็บ่ายเบี่ยง บ่ายเบี่ยงเหมือนแบบว่าพอจะบ่ายเบี่ยงปั๊บพอไปรู้อีกไปรู้อีกทีปั๊บคนนี้ทักมาพี่หนูก็โดนพี่หนูก็โดนพี่หนูก็โดนอ้าวกลายเป็นแบบว่าเรามันไม่มีความเชื่อใจแล้วอะว่าจะได้คืนหรือเปล่า อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คืนก็คือไปเตรียมรวบรวมหลักฐาน อ่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ คือกรณีคือแบบที่มาออกมาทางเนี้ยคือไม่อยากให้คนอื่นโดนเนี่ย คือไม่อยากให้คนอื่นโดนแล้วคืออยากให้เป็นเคสตัวอย่างของพวกแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ครับว่า เออการจะทำค้าขายกับใครนะคือคิดให้ดีก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้เรื่องคดีก็ส่วนคดีแต่ตรงเนี้ยคืออยากอยากออกมาเตือนภัยเผื่อใครเขาโดนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปรอที่จะแจ้งความแล้วเพราะว่าเราก็พยายามรวบรวมหลักฐานอยู่ เพราะว่าเรากะคือ ฟ้องตรงเนี้ยฟ้องเสร็จแล้วก็อาจคิดกันว่าอาจจะขอค่าเสียเวลาด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ขายของกันเลยแล้วช่วงโควิดอีกแล้วมาตกงาน เราทำอาชีพดีเจกันสองคนทำงานกลางคืนแต่ผันตัวมาทำแบบนี้แล้วมาโดนแบบนี้มัน มันแบบเขาเขามองไม่เห็นอยู่แล้วอ่ะเขาไม่มีใครเข้ามาช่วยอยู่แล้วเราก็ต้องช่วยตัวเองแล้วมาโดนอย่างนี้อีกอ่ะมันน่าเจ็บใจอะครับ